สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาคุณแม่น้ำมนต์มา เล่นน้ำตามเคยนะคะ เป็นกิจวัตรประจำวันตอนบ่ายๆของเรานะคะ เราพาแม่น้ำมนต์มาเล่นน้ำจ้าพ่อขวัญก็ลงเล่นด้วยนะคะ ไปแล้ว อากาศก็จะร้อนนะคะ น้ำลดนะคะ นี่คือที่เล่นน้ำของคุณแม่น้ำมนต์ของเรานะคะ พื้นที่เป็นแม่น้ำชีนะคะ เป็นแม่น้ำชีอยู่หลังหมู่บ้านนะคะ จะอยู่ใกล้ๆบ้านของคุณแม่น้ำมนต์เรานะคะ จะอยู่ใกล้ๆบ้านคุณแม่น้ำมนต์เรานะคะ ตอนนี้คุณแม่น้ำมนต์ก็กินน้ำใหญ่เลยนะคะ กระหายร้อนนะคะ ร้อนมากเลยนะคะ อากาศร้อนมากเลยนะคะ ไอบิปอย นี่พ่อควานก็พาแม่น้ำมนต์กินน้ำอยู่นะคะ แม่น้ำมนต์ก็ยัง คงกินน้ำนะคะ โอ้จะไปว่ายน้ำแล้วนะคะ แม่ควานพาพ่อควานพาแม่น้ำมนต์ไปว่ายน้ำ ไม่รู้ว่าพ่อควานหรือแม่น้ำมนต์นะคะ เล่นน้ำใหญ่เลยนะคะ เล่นน้ำใหญ่เลยนะคะ แม่น้ำก็จะเป็นคลื่นเหมือนทะเลเลย คุณแม่น้ำมนต์เล่นน้ำนะคะ ตอนนี้พ่อควานก็ ถูหลังให้คุณแม่น้ำมนต์ของเรานะคะ ถูหลังทำความสะอาดชำระร่างกายนะคะ นานๆครั้งคุณแม่น้ำมนต์จะได้ออกมานะคะ แต่ก่อนคุณแม่น้ำมนต์อยู่กับคุณตาคุณยายนะคะ อยู่กับคุณตาคุณยายไม่เคยได้ลงมาเล่นน้ำนะคะ ผูกไว้อยู่ใต้ต้นมะขามต้นเดียวนะคะ คุณตาคุณยายก็จะเอาน้ำมาให้นะคะ คุณตาคุณยายก็จะเอาน้ำมาให้ คุณแม่น้ำมนต์นะคะ อ๋อคุณแม่น้ำมนต์เล่นใหญ่เลย เอะซาจูเลย แม่น้ำมนต์ดื้อมากเลยนะคะ ไม่ยอมขึ้นเลยจะมุดอย่างเดียวเลยนะคะ พ่อควานเปียกหมดเลยนะคะ แม่น้ำมนต์ไม่ฟังพ่อควานเลยนะคะ เล่นน้ำอย่างเดียวเลยนะคะ ฝากเอ็นดูช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ ฝากเอ็นดูความน่ารักของคุณแม่น้ำมนต์ของเราด้วยนะคะ คุณแม่น้ำมนต์ของเรา ก็อายุเยอะแล้วนะคะ อายุ40กว่าปีแล้วนะคะ ตอนนี้คุณแม่น้ำมนต์ก็ได้เล่นน้ำเสร็จแล้วนะคะกำลังจะขึ้นมานะคะ ขึ้นมาไปเที่ยวไหนต่อดีนะวันนี้คุณแม่น้ำมนต์จะไปเที่ยวต่อไหนดีนะ เรามาดูกันค่ะว่าวันนี้คุณแม่น้ำมนต์จะไปเที่ยวบ้านไหนดี จะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ แล้วก็ขึ้นมาแล้วนะคะ นี่ก็ขึ้นมาแล้วเล่นดินอีกแล้ว สวัสดีหน่อย บนสูงเหมือนไม่เต็มใจอ่ะ อ๋อ กินดินแล้วค่ะ กินดินแล้ว แม่น้ำมนต์ไม่ค่อยได้เดิน ไม่ค่อยได้เจอน้ำเจอดินนะคะอันนี้ดินนะคะ ดินริมแม่น้ำนะคะ คุณแม่ก็จะกินดิน ไม่ล้างปากเหรอ สูงกันนะกระแตะเปีย กระแตะเปีย เนอะ <laughs> บนสูงคือไม่เต็มใจบนสูงเลยนะ คุณแม่น้ำมนต์ชอบกินดิน เป็นอาหารหลักไปไหนคะน่ะไปไหน มานี่ เราก็จะพาคุณแม่น้ำมนต์เดินนะคะ เดินเล่นนะคะ เดินเที่ยวบ้านนะคะ เดินเที่ยวหนองน้ำ นี่เราก็ขึ้นมาจากน้ำแล้วนะคะ ขึ้นมาจากน้ำแล้ว เราจะไปเที่ยวต่อนะคะ เราจะพาคุณแม่น้ำมนต์ไปเดินไปเที่ยว แม่น้ำมนต์ก็จะตามรถเรา <laughs> แม่น้ำมนต์ล่าสุดจะวิ่งตาม แม่ควานแล้วนะคะ ต้องเอาอะไรหลอกล่อเนาะแม่น้ำมนต์ถึงจะวิ่งตามเราได้ขนาดนี้ เอาแล้วนะคะ วิ่งตามแม่ควานแล้ว มอไซค์กับจักรยานนะคะ โอ๊ย มอไซค์กับจักรยาน ขอโทษค่ะ มอไซค์กับแม่น้ำมนต์นะคะ ใครจะเร็วกว่ากันนะคะ คุณแม่น้ำมนต์วิ่งตามใหญ่เลยนะคะ วิ่งตามใหญ่เลยนะคะ ออกมาแล้วป่าแลบแล้ว มาแล้ว แม่น้ำมนต์วิ่งตามใหญ่เลยนะคะ นี่ก็ทางนะคะทางก็จะ แฉะๆหน่อยนะคะ นี่คือบริเวณหนองน้ำแม่น้ำชีเรานะคะแม่น้ำชีคุณแม่น้ำมนต์ก็ยังจะตามเราอยู่นะคะ วิ่งตามเราอยู่ คุณแม่น้ำมนต์ไม่ค่อยได้เดินออกกำลังกายนะคะ วิ่งตามใหญ่เลยนะคะคุณแม่น้ำมนต์ของเราโอ้มาแล้ว มาจะทันแล้ว อันนี้ก็บริเวณธรรมชาติของหมู่บ้านเรานะคะนี่คือแหล่ง ท่องเที่ยวแหล่งหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์ก็ว่าได้นะคะ แวะมาเที่ยวแวะมาชมแวะมา หาคุณแม่น้ำมนต์ได้นะคะคุณแม่น้ำมนต์ของเรานะคะยินดีต้อนรับเสมอนะคะ คุณแม่น้ำมนต์ก็เดินเที่ยวเล่นนะคะ วิ่งใหญ่เลยนะคะสงสัยเหนื่อยแล้วนะคะหยุดวิ่งแล้วเหนื่อยแล้ว คุณแม่น้ำมนต์ของเราเหนื่อยแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาคุณแม่น้ำมนต์ไปไหนนะ เราจะพาคุณแม่น้ำมนต์ไปไหนนะ พาเดินเที่ยวไปบ้านใครดีนะวันนี้นะคะ เราพาเดินเที่ยวนะคะ คุณแม่น้ำมนต์ไม่ค่อยได้เดินเล่นเดินเที่ยวนะคะไม่ค่อยได้เจอ กับผู้คนนะคะไม่ค่อยได้เจอกับเพื่อนบ้านนะคะ วันนี้เราพาคุณแม่น้ำมนต์มาเที่ยว เดินเล่นนะคะกินน้ำชมวิวเดินเล่นธรรมชาตินะคะ นี่คุณแม่วิ่งไม่ทันแล้วคุณแม่เหนื่อยแล้ว เราก็ ดูความน่ารักของคุณแม่น้ำมนต์ไปเรื่อยๆนะคะ ว่าคุณแม่น้ำมนต์จะวิ่งตามอีกไหมนะหรือว่าจะเดินอยู่นะคะ คุณแม่น้ำมนต์ก็จะเดินตามเรานะคะ เดินตามเราไปเที่ยวไหนนะ มาแล้วนะคะ แม่น้ำมนต์เหนื่อยแล้วนะคะไม่มีแรงวิ่งแล้ว แม่น้ำมนต์วิ่งไม่ทันแม่ควานแล้วนะคะ คุณแม่น้ำมนต์เหนื่อยแล้วนะคะโอ้เราก็จะเจอ ควายนะคะควายอยู่ข้างหน้าเนาะแม่น้ำมนต์ต้องหยุดนะคะ นี่คุณแม่น้ำมนต์ต้อง รอให้ควายเดินก่อนนะคะ ไอ้ตุ้งบอก อ้าวแม่น้ำมนต์ไปคนละทางกับแม่ควานนะ อ้าวคุณแม่น้ำมนต์วิ่งแซงเราแล้วนะคะคุณแม่น้ำมนต์จะไปไหนคะ เดินอ้อมเลยนะคะวันนี้คุณแม่น้ำมนต์เที่ยวเล่นเลยนะคะ เที่ยวยาวๆเลยจ้าวันนี้ เราดูหุ่นคุณแม่น้ำมนต์นะคะคุณแม่น้ำมนต์พุ่มเบา แซงมอไซค์แล้วนะคะแซงแม่ควานแล้วนะคะ เราปล่อยให้แม่น้ำมนต์แซงเราไปก่อนนะคะเพราะว่าทางขี้เหร่มากเลยนะคะ แม่ควานไม่สามารถจะแซงแม่น้ำมนต์ได้นะคะเราเดินตามตูดแม่น้ำมนต์ไปเลยนะคะ ทางไม่สวยนะคะทางที่หมู่บ้านนะคะทางไปท้องไร่ท้องนานะคะ นี่คือน้ำคลองหมู่บ้านนะคะ โอ้ยจ้าส้มเนื้อ แม่น้ำมนต์ วิ่งใหญ่เลยนะคะ วิ่งใหญ่เลยคุณแม่เรา ก็จะพกขี้ช้างเป็นช้างเชือกอื่นนะคะ ไปไหนคะเนี่ย แวะทานหญ้าก่อนนะคะแป๊บหนึ่งเหนื่อย แม่น้ำมนต์วิ่งเหนื่อยนะคะ ไอจีน่องบอก
มนกลัวมาเตะแซงก็วิ่งตามนะครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว ถ้ามีชาวบ้านมานะคะแม่น้ำมนต์ก็เดินตามมาติดๆเลย โอ้ ทางก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เราดูว่าคุณแม่น้ำมนต์นี่คือบริเวณหมู่บ้านนะคะ เราดูว่าคุณแม่น้ำมนต์เราจะ วิ่งตามเราทันหรือเปล่านะคะ วิ่งตามเราทันหรือเปล่า เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วคุณแม่น้ำมนต์จะแซงแม่ควานอีกแล้วนะคะคุณแม่น้ำมนต์จะแซงแม่ควานอีกแล้วนะคะ จะแซงแม่ควานอีกแล้วนะคะวิ่งมาใหญ่เลยพ่อควานก็นอนนาบมาเลยนะคะ นอนเลยนะคะ เอาเร็วๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องทางเล็กๆของเราด้วยนะคะฝากเอ็นดูคุณแม่น้ำมนต์ของเราด้วยนะคะถ้าอยากเห็นแม่ควาน บังคับแม่น้ำมนต์ก็ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะฝากติดตามช่องทางน้อยๆของเราด้วยนะคะพังน้ำมนต์ของเราด้วยนะคะ คุณแม่น้ำมนต์มี YouTube ด้วยนะคะมี Facebook ด้วยนะคะมีเพจด้วยนะคะฝากเอ็นดูคุณแม่น้ำมนต์ของเราด้วยนะคะ คุณแม่น้ำมนต์ยังไม่มีบ้านนะคะคุณแม่น้ำมนต์พักอาศัยอยู่ใต้ต้นมะขามนะคะคุณแม่น้ำมนต์ ก็ อยู่มาหลายปีแล้วนะคะอายุหลายปีแล้วนะคะโอ้พ่อควานก็จะตัด อ้อยนะคะนี่คืออ้อยนะคะพ่อควาน อันนี้น่าจะควานทาโร่นะคะมาตัดอ้อยตัดหญ้านะคะ ตัดอ้อยตัดหญ้าให้พ่อควานแม่ควานให้ช้างนะคะพ่อควานแม่ควานก็จะ มีหน้าที่ตัดหญ้าให้ พ่อช้างนะคะ แม่ควานอาจจะพูดไม่ค่อยชัดไม่ค่อยคล่องนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะ เอาแม่น้ำมนต์แวะนะคะเดี๋ยว เรามารอแม่ควานแม่น้ำมนต์กันนะคะ เดินช้ามากเลยนะคะเพราะมัวแต่แวะทานอาหารข้างทางนะคะ ต้นไม้ใบหญ้านะคะ คุณแม่น้ำมนต์ของเรา ตอนนี้ก็4 โมงเย็นนะคะแต่อากาศร้อนมากเลยนะคะอากาศร้อนมากเลย น้ำก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เรานำหน้าแม่น้ำมนต์แล้วนะคะ เรานำหน้าแม่น้ำมนต์ก็จะแวะข้างทางก่อนนะคะ แวะเก่งก็คุณแม่น้ำมนต์ของเราเลยนะคะ แวะเก่งมากเลย อ๋อคุณแม่น้ำมนต์ก็มาถึงเราแล้วนะคะ แม่น้ำมนต์มาถึงเราแล้ว สวัสดีค่ะ รถน้ำมันหมดหรือเปล่าคะรถน้ำมันหมด <laughs> ตอนแม่ควานน้ำมันก็จะหมดแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้แม่น้ำมนต์เที่ยวไกลมากเลย เราก็จะเจอบ้านของตบมือหมอ อ๋อมีเพื่อนบ้านด้วยนะคะสองตัวสองเชือกนะคะ <laughs> แม่น้ำมนต์ไม่กล้าเข้าใกล้นะคะ แอะ คุณแม่น้ำมนต์แอบดู แวะทานอาหารบ้านเพื่อนบ้านนะ นี่ก็คือ ช้างที่อยู่บ้านนะคะ เป็นช้างตกน้ำ ยืนทักทายกันใหญ่เลยนะ โอ้ เราก็แวะเที่ยวบ้าน นะคะ อันนี้ชื่ออะไรคะ เนี่ยละเนี่ยละ ขวัญชัยนะคะพายบอกพายนะคะ พายขวัญใจอันนู้นนาซานะคะโหโห น่ากลัวมาก พี่ฮันจะเรียกไหม ยื่นมือทักทายใหญ่เลย เท่า เออฮะ เราก็มาเที่ยวบ้านวันชัยโอ้เต้นใหญ่เลยนะคะ โยกใหญ่เลย โยกเลยแล้วคุณแม่น้องไม่สนใจโลกเลยกินอย่างเดียวเลย เราแวะบ้านหนุ่มรอสองเชือกแล้วนะคะ เราก็จะไปต่อกันแล้ว แม่น้ำมนต์ไม่รอแม่ควานเลยนะคะรถแม่ควานน้ำมนต์ก็จะหมดแล้ว จ้าเอ๋เบบี มันเย็นอะไรโก แม่น้ำมนต์ของเราก็ไปเที่ยวต่อนะคะเที่ยวเล่นต่อนะคะ ตอนนี้เราก็เข้าในหมู่บ้านแล้วนะคะวันนี้คุณแม่น้ำมนต์ของเราเดินอ้อมบ้านเลยนะคะอ้อมหนองน้ำเลยนะคะนี่ก็ เข้าในหมู่บ้านแล้วนะคะเดินเล่นยามเย็นนะคะเดินออกกำลังกายนะคะเพราะว่าคุณแม่น้ำมนต์ไม่เคยได้เดินเท่าไหร่นะคะไม่ค่อยได้เดินนะคะ จะผูกไว้กับที่นะคะวันนี้เราพาคุณแม่น้ำมนต์เดินเต็มที่เลยนะคะเดินเต็มที่เลยวันนี้ คุณแม่น้ำมนต์เหนื่อยแล้วนะคะคุณแม่น้ำมนต์เหนื่อยแล้ว เดินช้ามาก วันนี้เราก็มาอ๋อแม่น้ำมนต์แวะอีกแล้วนะคะแวะไปไหนนะ คุณแม่น้ำมนต์แวะอีกแล้วแวะไปไหนนะ มนต์น้ำมนต์ เดินเที่ยวนะคะ เดี๋ยวไอ้ที่เรียบป้ามองมัน เหมือนบอบบี้อักสวา นี่โอ้คุณแม่น้ำมนต์เราก็มา หาน้องบานเย็นนะคะนี่บ้านน้องบานเย็นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาหาน้องบานเย็น อ๋อวันนี้มาหาอุ้ยห้ามไหม มาหาน้องบานเย็นนะคะ
10 กว่าปีนะคะแม่จ๋าคุณยายอายุ 70 กว่าปีนะคะ
ทักทายกัน น้องบานเย็นกับคุณแม่น้ำมนต์นะคะคุณยายน้ำมนต์
ยายเดินมาเยี่ยมพี่บรรเย็นแล้วนะคะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับเราได้นะคะฝากกดติดตามช่องคุณยายด้วยนะคะแม่จ๋า
คุณยายมา หาน้องบานเย็นนะคะมาเล่นบ้านน้องบานเย็นนะคะพรุ่งนี้
น้ำมนต์นะคะแม่จ๋า คุณยายมีช่องแล้วนะคะคุณยายน้ำมนต์นะคะ
บ้านน้องบานเย็นก็จะขึ้นบ้านใหม่นะคะน้องบานเย็นก็จะได้มี
มีช่องแล้วนะคะฝากน้ำมนต์นะคะ ฝากกดติดตามช่องคุณยายด้วยนะคะคุณยายอาจารย์ได้
บ้าน วันนี้คุณยายก็พูดคุยยืนเล่นกับน้องบานเย็นนะคะเดี๋ยวคุณยายก็จะได้กลับบ้านแล้วนะคะ คุณยายมาเที่ยวเล่นบ้านใหม่ของน้องบานเย็นนะคะพรุ่งนี้ น้องบานเย็นก็จะ ขึ้นบ้านใหม่นะคะ แล้วเรามาพบกัน EP หน้านะคะสวัสดีค่ะ